บ้านหลังนี้ก็ดีนะ มีสิ่งอำนวยความสะดวก เวลาลูกเราคลอดเนี่ย จะได้มี
เยลลี่
อ้าว ตั๊ก
เออ แกท้องอยู่ไม่ใช่เหรอ ทำไมแกถึงออกมาทำงานล่ะ
คือ เด็กไม่อยู่กับฉันแล้วอะ สามีฉันเขาโกรธมาก เขาก็เลยบอกให้ฉันออกมาหางานทำอะ
ฉันขอโทษนะ ฉันไม่น่าถามแกเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอก เออเมื่อกี้ฉันได้ยินว่า พวกแกจะซื้อบ้านเหรอ ตั๊ก อย่าบอกนะ พวกแกท้อง
คือเรากำลังจะ
เออบ้าเหรอเยลลี่ แกดูสภาพแฟนของฉันสิ จะเอาปัญญาที่ไหนไปซื้อบ้านล่ะ คือว่าลูกพี่ลูกน้องของฉันเขาท้องอ่ะ เขาก็เลยฝากเราช่วยดูบ้านให้
อ๋อ เออ งั้น ฉันขอตัวกลับไปทำงานก่อนนะ
นี่ตั๊ก ต่อหน้าเพื่อนของคุณอ่ะ คุณว่าผมขนาดนี้เลยเหรอ และอีกอย่าง คุณจะโกหกทำไม เพราะคุณไม่ได้ท้องอ่ะ
ไฟ เราไม่จำเป็นต้องเปิดเผยให้คนอื่นเขารู้หรอกนะว่าเรามีชีวิตยังไงอะ
อะไรอ่ะ คุณคิดมากไปปะเพื่อนคุณเขาก็แค่ถามดีๆเอง
อ้าว ตั๊ก
อ้าว เยลลี่ ไข่มุกก็อยู่ด้วยเหรอ
พอดีว่าไข่มุกมาเที่ยวหาฉันสองสามวันอะ นี่รถพวกแกเหรอ คันนี้ราคาตั้งหลายล้านเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ คันนี้ราคาประมาณสองร้อย
เอ้ยพอเลยไฟ แฟนฉันเขาก็ขี้โม้แบบนี้แหละ พวกแกอย่าไปฟังเลยนะ จริงๆรถคันนี้เนี่ยพวกเราเช่ามา นี่ทำไมยังไม่รีบเอาไปคืนเขาอีก
เออนี่ พวกแกเช่ามาเหรอ
โอ๊ยตั๊ก ฉันขอโทษนะ
เป็นไรไหม
ฉันขอโทษจริงๆนะ เมื่อกี้ฉันเหยียบก้อนหินก็เลยเสียหลักอะ
เออ นี่ตั๊ก วันนี้วันเกิดเยลลี่เขาพอดีเลยอะเราว่าจะโทรชวนแกอยู่ เอางี้ไหมเดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยนัดรวมตัวเพื่อนเก่ากินข้าวกันที่บ้านเยลลี่ดีกว่าไหม
ฉันคงไม่ได้ไป
ไปสิ เดี๋ยวคืนนี้เราไปด้วย
ดีเลย พูดแล้ว ต้องมานะ งั้นพวกเราสองคนขอตัวก่อนนะ
คุณเป็นไรอะ ทำหน้าเหมือนไม่อยากไปเลย สองคนนั้นก็เป็นเพื่อนเก่าคุณนี่
ถ้าคุณจะไปอ่ะ คุณก็ไปคนเดียวเลยนะ
นี่ตั๊ก ผมขอถามคุณหน่อยสิ ทำไมคุณต้องคิดเล็กคิดน้อยกับเพื่อนด้วยอะแถมยังโกหกอีกอะ
ไฟ ถึงจะเป็นเพื่อนกันก็จริงนะ แต่เราไม่ได้รู้จักท่าแท้ของทุกคนซะหน่อย ระวังตัวไว้อะดีที่สุด
แต่เยลลี่เขาดูเป็นคนดีมากเลยนะ นี่คุณรู้ปะ เยลลี่เขารู้ว่าคุณไม่ไปปาร์ตี้อ่ะ เขาก็เลยเอาขนมที่ทำเองเนี่ยฝากมาให้คุณด้วย
ใช่เหรอ หืม
เฮ้ย คุณเป็นไรอ่ะ
คุณก็ลองดมดูสิขนมอะไรก็ไม่รู้อะ
อือทำไมเป็นงี้เนี่ย
เฮ้ยนี่คุณ อย่ากินนะ วันหลังเนี่ยถ้าใครเอาขนมอะไรมาให้อ่ะคุณก็แค่รับไว้แต่ไม่ต้องกินหรอก เราไม่รู้หรอกนะว่าเขาผสมสารอะไรลงไปบ้างอะ
ใช่เหรอ มันอาจจะนานมั้งก็เลยบูดอ่ะคุณอะคิดมาก
ฮัลโหลไข่มุกมีอะไรเหรอ
ตั๊กแกมาหาฉันหน่อย ตอนนี้ฉันอยู่โรงพยาบาลน่ะ
ฮะ ไข่มุกแกเป็นอะไรอ่ะ
ตั๊ก ฉันไม่รู้ว่าฉันจะเชื่อใจใครได้อีกหรือเปล่าอะ ทุกคนที่อยู่รอบตัวฉัน ไม่มีใครเชื่อใจได้เลยสักคนอะ ฉันขอบใจแกมากเลยนะ ที่แกมาหาฉันวันนี้อะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อยู่ๆเยลลี่เขาก็มาทำร้ายฉัน เมื่อคืนที่เราไปฉลองกัน เยลลี่เขาถามฉันเรื่องลูก ฉันก็เลยเล่าให้เขาฟัง แต่พอเขาฟังเสร็จ เหมือนเยลลี่เขาก็จะโกรธ เขาก็เลย เอาขามาขัดขาฉันอะ ฉันเลยล้ม แล้ว ตอนนี้ฉันก็
ฮะ ใช่เหรอทำไมเขาทำแบบนั้นน่ะเขาก็ดูไม่มีพิษมีภัยนี่ อุบัติเหตุหรือเปล่า
เงียบไปเลยนะไฟ
นี่เยลลี่เขาอิจฉาเพื่อนๆจริงเหรอ
ก็เยลลี่เขาเพิ่งแท้งแล้วเขาก็โดนกดดันเรื่องเงินจากสามีน่าจะเครียดอ่ะก็เลยอิจฉาคนอื่นไปซะทุกเรื่อง นี่ไงล่ะฉันถึงไม่อยากให้คุณเนี่ยอวดรวยต่อหน้าคนอื่น เพราะกลัวว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะอิจฉาแล้วก็คิดร้ายกับเราได้
ผมผิดไปแล้วครับ ต่อไปเนี้ยผมจะเชื่อฟังที่คุณพูดนะ คิดไม่ถึงเลยเนาะ เยลลี่เขาเป็นเพื่อนพวกคุณแท้ๆอะ ไม่น่าทำแบบนี้เลย
เพื่อนกันก็จริงอะ แต่เราทุกคนเนี่ยเกิดมาร้อยพ่อพันแม่ เราไม่รู้จักนิสัยแล้วก็ความคิดที่แท้จริงของทุกคนได้หรอกนะ ไข่มุก ไม่เป็นไรหรอกนะ สามีของฉันเนี่ยเขาเป็นทนาย เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านของเยลลี่ว่ามีกล้องไหม ถ้ามีกล้องเนี่ย เราจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด